สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast อี พี ที่ เก้าสิบเก้า วันนี้ Day หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครับ นี่คือสิ่งที่จะพาชีวิตคุณจากจุด A ไปสู่จุดไหนก็ตามที่คุณต้องการ ได้ง่ายและเร็ว ขึ้นอีกเยอะเลยครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast นะครับ วันนี้วันที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ส่วนตัวผมเนี่ยผมบอกเลยนะ วันนี้เนี่ยเกือบแตกฮะ <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเนาะ ผมรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยเนาะ ผม ผมน่าจะเล่าประมาณ สองสาม ครั้งแล้วปะที่ผม ประมาณว่าเออมันเกิดอารมณ์ขึ้นมาเนาะ ช่วงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเหมือนกันนะครับ อาจจะเพราะว่าช่วงนี้ทำงานหนักด้วยมั้ง แล้วก็พอมีเวลาว่างก็ไถเขาเรียกอะไรไถ ไอ จี ไถ TikTok อย่างเดียวเลย เนาะ ก็เอ่อรู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกัน แต่อนุมานเอาเองว่าพฤติกรรมนี้น่าจะมีส่วน ผมก็เลยรู้สึกว่า คือผมก็เลยไปไล่จัดการเคลียร์ Account ตัวเองเนาะ ให้ก็คือมันเราจะสามารถกดได้นะ ทั้ง TikTok แล้วก็ ไอ จี เลย คือช่วงนี้ผมอยู่ใน สอง แพลตฟอร์มนี้เป็นหลัก เพราะว่าผมมาดูพวกเทรนด์การทำธุรกิจใน สอง แพลตฟอร์มนี้ ไอ จี ผมไม่เคยมีประสบการณ์การทำธุรกิจบน ไอ จี เลยส่วน TikTok ผมมีบ้างเล็กน้อย แต่ทีเนี้ย ด้วยความที่มันเป็นเทรนด์เนาะ แล้วทีเนี้ยผมทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการผลิตสื่อผลิตคอนเทนต์ให้ลูกค้าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย พอ TikTok มันเป็นเทรนด์ แล้วต่อให้ผมจะทำการตลาดแบบ old school อะ แต่ถ้าเทรนด์มันมาแล้วลูกค้าเรียกร้องเยอะเนาะ ผมก็ต้องศึกษาเนาะ ผมก็เลยอยู่ใน สอง แพลตฟอร์มนี้ซะเยอะช่วงนี้นะครับ เอ่อ อะไรนะ เมื่อกี้จะพูดอะไรนะ อ๋อ มันมีนะ แพลตสองแพลตฟอร์มนี้มันมีฟังก์ชันนะ เผื่อใครไม่รู้นะครับ คือต้องยอมรับอย่างนี้ว่าทุกแพลตฟอร์มเนาะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนที่เป็นออนไลน์ก็แล้วแต่ จะมีคอนเทนต์ สิบแปด บวกอยู่ในนั้นแน่นอนเนาะ คืออย่างเช่น Facebook เขาแบนเข้มใช่ไหม มันก็จะมีคอนเทนต์เปิดวาร์ปอะเออพูดง่ายๆเลย YouTube ก็เช่นกันมันมีหมดแหละนะครับ หน้าที่ของเราเนาะในฐานะคนใช้แพลตฟอร์มอะคือเราจะบอกว่าเราจะไม่ใช้โซเชียลมีเดียเลยก็คงไม่ได้ หน้าที่เราคือต้องรู้ให้ทันแล้วก็เทรน เอ ไอ ให้เป็น เนาะหลักการเทรน เอ ไอ นี่เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันขออนุญาตเมาส์เรื่องนี้แป๊บนึงเนาะ เนาะ <laughs> คือใครที่ฟังบ่อยๆเนี่ยก็จะรู้ว่าไอ้นี่มันเมาส์มอยประจำแหละนะครับหลักการเทรน เอ ไอ คือเราต้องบอก เอ ไอ ให้ให้รู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบคลิปแบบไหน วิธีการง่ายมากครับ ถ้าเป็นใน Instagram เวลาเลื่อน Instagram เลื่อนฟีดอะไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าฟีดอะมันจะโชว์แค่เฉพาะคนที่เราติดตาม นะครับ แล้วก็โชว์คนอื่นบ้างเป็นเป็น recommend บ้างนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ แต่ทีนี้มันจะมีปัญหาในคลิป Reels เนาะ เราสามารถเลือกนี้ได้ครับ ก็คือพอสมมุติไปเจอ Reels ที่เป็นเปิดวาร์ปสิบแปด บวก เราสามารถกดจุดสามจุด แล้วก็กดคำว่าสนใจกับไม่สนใจได้ ผมจะกดคำว่าไม่สนใจ แล้วมันก็จะมีให้เลือกว่าเราไม่สนใจเพราะอะไร ผมก็จะกดเหตุผลว่าโพสต์นี้ทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจ เนี่ยคือผมลองมาหลายแบบแล้ว วิธีเนี้ยง่ายแล้วก็เร็ว เร็วมากเลย ในการทำให้ เอ ไอ แนะนำคลิปแบบนั้นน้อยลง เนาะทีนี้มันก็จะมีคลิปพวกความรู้การตลาด ความรู้จิตวิทยา แล้วก็พวกพวกเกี่ยวกับความรู้ด้าน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ การขายอะไรต่างๆ พวกนี้ แล้วก็การพัฒนาตัวเองเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าผมอยากดูบ่อยๆ ปุ่มเดียวกันเลยครับ กดไปจุดสามจุดแล้วก็จะขึ้นมาเนาะ มันจะขึ้นคำว่าสนใจอยู่ แล้วก็กดคำว่าสนใจไปนะ ไอ จี เขาก็โชว์เลยว่าเขาจะแสดงโพสต์ประเภทนี้บ่อยขึ้น หนึ่ง เดือนก็คือ สามสิบ วัน แล้วก็ทยอยกดแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ เอ ไอ เขาจะรู้แล้วว่าเราอยากดูคลิปแบบไหน ไม่อยากดูคลิปแบบไหน แล้วเขาก็จะนำส่งคลิปที่โอเคให้เรา ไอ จี เนี่ยเร็วกระบวนการตรงนี้ประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน แล้วเขาก็จะส่งคลิปที่โอเคให้เราแล้วเนาะไปใช้กันได้นะครับ ส่วน TikTok ก็ทำเหมือนกันเนาะกดค้างเอาไว้เนาะแต่ TikTok เนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันมีให้กดสนใจไหม แต่มันมีให้กดไม่สนใจแน่ๆเนาะก็กดไม่สนใจไปเลย แล้วพอคุณกดปุ๊บคุณก็จะไม่เห็นคลิปนั้นอีกเลย แล้วคุณก็จะเห็นคลิปประเภทนั้นน้อยลงเรื่อยๆเนาะเอาไปใช้เทรน เอ ไอ เพราะว่าอะไร สุดท้ายเรายังต้องใช้โซเชียลมีเดีย และโซเชียลมีเดียมันมันส่งคลิปที่มีแนวโน้มที่คนจะชอบให้ และคลิปประเภทนั้นอ่ะ คนกดเยอะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะส่งให้เรา ถ้าเราไม่ได้เทรน เอ ไอ มาดีพอเนาะเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะเอามาแชร์กันเนาะคือประเด็นคือเราจะพูดเรื่องอะไรกันนะ <laughs> ผมผมจำไม่ได้แล้วผมเปิดหัวด้วยคำว่าอะไร แต่ผมรู้ topic ว่าผมจะพูดอะไรเนาะ คืองี้ครับ คือ วันนี้มั้งผมเพิ่งเห็นวันนี้นะครับ ก็คือมี มีผู้ใช้ใน YouTube คนหนึ่งเนาะมาคอมเมนต์ประมาณว่าผมจำไม่ได้แล้ว แต่ประมาณว่าคือเขาพูดประมาณว่าผมอะโง่แล้วก็ไม่ฉลาดไม่มีความรู้สิ่งที่พูดมาอะไรคือประมาณคืออารมณ์ประมาณมาด่าคอนเทนต์ของผม ซึ่งผมเนี่ยมีนิสัยมาตั้งแต่ผมเริ่มทำการตลาดแล้วว่าคอมเมนต์ลบๆเนี่ย ลบทิ้งแม่งเลยแบนทิ้งแม่งเลยนะครับผมก็เลยไปแบนออกจากช่องไปนะครับ ประเด็นที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยคืองี้ครับ คือคอมเมนต์นั้นนะพูดประมาณว่าความรู้ที่ผมเอามาแชร์ในใน ในช่องเนี่ยเป็นความรู้ที่ตื้นมาก เป็นความรู้ที่ไม่ฉลาดเลยไม่ใช่คนเก่ง ไม่ใช่คนฉลาด เอออะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยแบนมันทิ้งไปนะครับ คือไม่ได้โกรธแล้วก็ไม่รู้สึกไม่ดีอะไรนะ อันนี้เอามาแชร์ให้ฟังว่าหนึ่งก็คือผมแบนเพราะว่าผมไม่อยากให้บรรยากาศมันเสีย เนาะอย่างที่บอกไปว่าในนี้มันคือ community ที่เราผลักดันกัน นะครับ ผมโอเคมากนะที่มีใครมาแชร์ความรู้เนาะมีหลายคนเนาะมาคอมเมนต์ว่าเออตัวเขาเนี่ยเลิกติดหนังโป๊ได้แล้วเนาะความรู้ที่เขาได้ประสบการณ์ที่เขาได้คืออะไรเขามาคอมเมนต์ในคลิปแต่ละคลิปเนี่ยมีทั้งหมดประมาณเกือบร้อยคลิปใช่ไหมช่องผมเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์แบบเนี้ยเต็มช่องเลยนะซึ่งผม happy มากๆแล้วผมก็ได้เรียนรู้จากคนเหล่านั้นเยอะมากเลยนะครับผมรู้สึกขอบคุณมากๆเลยที่เขามาให้ความรู้แล้วเขาก็มาเขาเรียกอะไรให้แรงบันดาลใจอ่ะเออพวกนี้มันเป็นแรงบันดาลใจแล้วมันคนความรู้เป็นกำลังใจมากๆเลย แต่อีกประเภทหนึ่งประเภทที่แบบว่า มาด่าเออมาพูดจาแบบเพื่ออะไรอะ toxic ประโยชน์ต่อตัวเขาก็ไม่มีนะสิ่งที่เขาคอมเมนต์อะ ได้เขาได้ประโยชน์ไหมก็ไม่ได้ คนอื่นได้ประโยชน์ไหมก็ไม่ได้แถมทำเสียบรรยากาศด้วยคอมเมนต์ประเภทนี้ผมจะลบแล้วก็แบนทิ้งให้หมดเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผม ผมรู้สึกว่ามันสะท้อนตัวผมอย่างหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่า เมื่อก่อนผมก็เคยเป็นคนประเภทนี้ เนาะคือต้องบอกงี้ก่อนว่าเผื่อใครนะ มาฟังคอมเมนต์นั้นแล้วรู้สึกว่าเออไอเจ้าของช่องนี้มันก็ไม่ได้มีความรู้นี่หว่าอะไรเงี้ยเออผมอันนี้แชร์นิดนึงก่อนละกันเนาะตัวผมเองนะครับเรียนจิตวิทยาการให้คำปรึกษานะครับที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง นะครับแล้วผมก็เรียน Certify ใบรับรองเนาะ เอ็น แอล พี Practitioner Coach นะครับก็คือ เอ่อเป็นโค้ชด้านจิตวิทยาภาษาสื่อประสาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เอามาแชร์เนี่ยไม่ได้แชร์แบบมั่วๆนะครับเออ อะไรนะเธอถ้าเกิดว่าเป็นคำที่ผมชอบใช้แซวกับเพื่อนประมาณว่า ข้าเองก็เป็นศิษย์มีครูนะอะไรประมาณนี้ นะครับอันนี้เล่าให้ฟังเนาะคือขิงให้ฟังว่าเฮ้ยผมไม่ได้ไม่มีความรู้นะแต่ผมผมรู้ว่า ความรู้เราไม่จำเป็นต้องผมไม่จำเป็นต้องเอา research แบบ หนึ่งพัน research มากองใส่หน้าคุณ ผมผมรู้สึกว่าผมเอาประสบการณ์แล้วก็เอาความรู้อะที่ได้รับจากการเรียนรู้ของตัวเองเนาะเรียนรู้ผ่าน research เรียนรู้ผ่านจิตวิทยาเรียนรู้ผ่านช่อง YouTube ต่างๆช่อง TikTok ต่างๆที่ผมไปเรียนรู้จากต่างประเทศ แล้วก็เอามาใช้กับประสบการณ์ตัวเองแล้วก็เล่าผ่านประสบการณ์ดีกว่า เอา research มาเล่าเนี่ยมันไม่ใช่สไตล์ผมเท่าไหร่เนาะสไตล์ research อาจจะเป็นของช่องอื่นแต่ไม่ใช่ช่องนี้เนาะช่องนี้เป็นสไตล์แบบ แมนๆคุยกันเนาะแบบประมาณขออนุญาตเนาะกูทำมาแบบเนี้ยเออแล้วมึงเจอปัญหาอะไรอ่ะลองมาปรึกษากันดิลองมาคุยกันดิเออมึงเจอปัญหานี้กูรู้สึกอย่างนี้นะมึงลองเอาไปทำดูถ้ามึงทำแล้ว work ก็ทำต่อทำไม่ work มึงก็ไม่ต้องทำต่อ เนี่ย สไตล์ช่องเนี้ยมันจะเป็นประมาณนี้เนาะแบบแมนๆคุยกันเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่า เอออะไรที่เป็นความรู้เนี่ยเรายินดีอะไรที่ไม่ใช่ความรู้แล้วก็มาทำให้เสียบรรยากาศเนี่ยก็เอาออกมันเอามันออกไปจากเส้นทางนี้ก่อน นะครับเพราะอะไรทำไมผมถึงทำแบบนั้นนะครับผมจะบอกว่าก่อนหน้านี้เนาะผมเคยเป็นคนหนึ่งที่มีอีโก้หนักมาก ช่วงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองน่าจะอายุแถวๆนั้นจำไม่ได้แล้วประมาณช่วงประมาณยี่สิบถึงยี่สิบสองเนี่ยผมจำอายุเป๊ะๆไม่ได้ ช่วงนั้นผมทำเงินได้รายสัปดาห์นะสัปดาห์ละ เจ็ดหมื่น อืมตกตกตกก็คือวันละหมื่นอ่ะ เออคุณคิดว่าเด็กอายุไม่ถึงยี่สิบห้า อายุประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอ่ะยังเรียนไม่จบเลยแต่ว่าทำเงินได้สัปดาห์ละ เจ็ดหมื่น วันละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะ คุณคิดว่าเด็กแบบเนี้ย จะประสบความสำเร็จไหม โคตรสำเร็จเลยนะถ้าเกิดผมไปเจอเด็กมหาลัยคนหนึ่งที่ทำเงินได้แบบเนี้ยวันละหมื่น ผมก็จะรู้สึกว่าไอ้น้องคนนี้สำเร็จมาก แต่สิ่งที่ตามมาจากความสำเร็จนั้นของผมนะผมไม่ได้บอกว่าคนอื่นเป็นเหมือนผมนะ ของผมเลยคือผมมีอีโก้ขึ้นมา คือช่วงตั้งแต่อายุ สิบแปด จนถึงอายุ ยี่สิบอะผมทำงานหนักมาก แล้วผมก็เรียนรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจการขายการตลาดพวกนี้เยอะมากนะครับ ผมเริ่มเข้าธุรกิจออนไลน์ตั้งแต่ช่วงที่ Facebook Live มาใหม่ๆเลยอะ นั่นแหละผมเริ่มต้นช่วงนั้นเนาะ น่าจะ หกเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ แล้วผมก็เรียนรู้จากคนสำเร็จเยอะมากเลยนะครับ แต่พอผมสำเร็จเองแล้วอะสิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นคือเงิน แต่สิ่งที่เพิ่มตามคืออีโก้ แต่สิ่งที่น้อยลงแม่งดันเป็นความถ่อมตัว กลายเป็นว่าผมรู้สึกว่าใครก็ตามที่ไม่รู้เท่าผม หรือได้เงินไม่เท่าผม เป็นคนกระจอก แล้วผมจะไม่เรียนรู้จากคนเหล่านั้น กลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมครับ กลายเป็นว่า ผมทำตัวไม่น่ารักกับคนรอบตัว ทำตัวไม่น่ารักกับเพื่อน เพื่อนที่นั่งเรียนสัมมนาข้างๆกันน่ะ ผมนั่งข้างซ้ายเขานั่งข้างขวานั่งติดกัน เวลาจับกลุ่มในสัมมนาก็คือจับกลุ่มร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันเรียนรู้มาด้วยกัน ฝึกไลฟ์ Facebook พร้อมกัน ฝึกเขียนโพสต์พร้อมกันน่ะ เพื่อนที่โตมาด้วยกันน่ะ แต่โอเคละเขาอาจจะสำเร็จช้ากว่าผม ผมอาจจะได้เงินมากกว่าเขา อยู่ๆก็กลายเป็นทำตัวไม่น่ารักกับเพื่อน ทำตัวไม่น่ารักกับแฟน ทำตัวไม่น่ารักกับคนในครอบครัว แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองจะต้องฟังเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่าเท่านั้น คนที่เท่ากันหรือคนที่เก่งน้อยกว่าจะไม่เรียนรู้จากคนเหล่านั้นเลย และไอความรู้สึกความคิดแบบนี้แหละ มันทำให้ผมพัง เพราะมันกลายเป็นว่า ต่อให้ผมจะสำเร็จแค่ไหน แต่ผมรู้สึกโดดเดี่ยวมาก แล้วผมก็รู้สึกแห้งเหี่ยวมาก แล้วมันก็นำมาสู่การที่ผมตัดสินใจผิดพลาด เพราะอะไรครับ เพราะชีวิตเนี้ยเราไม่มีทางที่จะได้พูดคุยกับคนที่ ดีกว่าเราอะได้ตลอดเวลาหรอก เป็นไปไม่ได้ที่ผมตื่นมาทุกเช้า แล้วจะได้ไปเจอกับ mentor ทุกวัน ได้คุยกับพี่เลี้ยงทุกวัน ได้คุยกับที่ปรึกษาทุกวัน ได้คุยกับโค้ชครูที่ผมเรียนกับเขาทุกๆวัน มันเป็นไปไม่ได้ ถูกปะ มันเป็นไปไม่ได้เลย ยกเว้นว่าผมจะซื้อคอร์สที่ให้เขาแบบว่าคุยกับผมทุกวันวันละสามชั่วโมง ซึ่งก็คงหลายล้านนะครับ มันไม่มีตังค์ขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ผมอยู่ด้วยมากที่สุดก็คือคนรอบตัว แต่ผมดัน ตีตัวออกห่างพวกเขา กลายเป็นว่าพวกเขาเห็นว่าผมทำผิดพลาดอะไร พวกเขาก็ไม่กล้าเตือน พวกเขาเห็นว่าผม ควรจะปรับปรุงตรงไหนเขาก็ไม่กล้าบอก หรือเขาเห็นว่ามีอะไรดีๆ เขาก็ไม่อยากเอาสิ่งดีๆมาให้ผม เพราะผมทำตัวไม่น่ารัก และสุดท้ายผมก็พัง พังจนกระทั่งเมื่อประมาณสามปีที่แล้วเนาะ ผมเป็นหนี้ประมาณ เจ็ดหมื่น อันนี้คือหนี้ในระบบ รวมกับหนี้นอกระบบอีกประมาณ สองสาม หมื่น รวมๆเนี่ยเป็นหนี้ประมาณแสนหนึ่งนะครับ แล้วก็กว่าจะใช้หนี้หมดเนี่ย โอ้โห ชีวิตพัง ผมกล้าพูดคำว่าชีวิตพังได้เลยนะ ในช่วงนั้นของชีวิต จนกระทั่งมาได้เรียนรู้อะได้เรียนรู้กับตัวเองจริงๆว่าเออมันมันจำเป็นจริงๆนะการถ่อมตัว มันจำเป็นจริงๆนะการที่เราจะต้อง พร้อมก้มหัวให้กับความรู้ หรือแม้กระทั่งพร้อมก้มหัวให้กับประสบการณ์ของใครก็ตาม เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าประสบการณ์สมมุติว่าวันนี้คุณที่นั่งฟังผมอยู่อะได้มาเจอผมที่ร้านกาแฟแล้วนั่งคุยกัน สมมติว่าคุณเป็นเด็กอายุสิบแปดสักคนหนึ่งสมมติอายุแค่สิบแปด แล้วคุณเล่าเล่าประสบการณ์ชีวิตคุณให้ผมฟังอะ ผมอ่ะพูดตรงๆนะในแง่ของประสบการณ์ชีวิตอะผมอาจจะไม่ได้เรียนรู้จากคุณเท่าไหร่เพราะว่าผมก็อายุเยอะกว่าคุณเนาะเป็นสิบเป็นสิบเป็นสิบกว่าปี เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของประสบการณ์ที่วัดด้วยไทม์ไลน์อายุ ผมอาจจะไม่ได้เรียนรู้ แต่ผมจะได้เรียนรู้ในแง่ของมุมมอง และยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเข้าใจปะ ผมอาจจะไม่ได้เรียนรู้ในบางเรื่องแต่ผมจะได้เรียนรู้ในอีกหลายๆเรื่องแน่นอน เพราะฉะนั้นผมเลยรู้ว่าเออมันมันมันไม่ใช่แล้วการที่ผมทำตัวไม่น่ารักแบบนั้นอ่ะมันทำให้ผมพัง ผมก็เลยพยายามเปลี่ยนตัวเองแล้วก็พยายามไม่ทำตัวแบบนั้นกับคนอื่น เนาะที่ยกเรื่องนี้มาเล่าเนี่ยเพราะรู้สึกว่าทุกวันนี้การพัฒนาตัวเองมันง่ายขึ้นมาก ความรู้ในการทำธุรกิจการขายการตลาดพวกนี้มันเยอะขึ้นมากแล้วมันก็เข้าถึงง่ายขึ้นมากผมเชื่อว่าจะมีคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยเนี่ยมากขึ้นมากนะครับผมแค่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพื่อให้ เป็น คือคือผมมีความเชื่อนะว่าคนที่สำเร็จเร็วทุกคนต้องเจอต้องกลายเป็นแบบแบบผมอาจจะเป็นความเชื่อที่ผิดก็ได้แต่ผมมีความเชื่ออย่างนั้นแล้วผมก็เชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดถ้าวันที่ผมเป็นน่ะแล้วมีคนมาบอกผมแบบเนี้ยผมก็จะระวังตัวได้ง่ายขึ้นแต่ด้วยความที่มันไม่มีคนมาบอกเนาะ ผมแล้วผมก็รู้สึกว่าการที่ผมเอาเรื่องนี้มาเล่าเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์เพราะผมเห็นจากคอมเมนต์ที่ผมพูดถึงเมื่อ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 กลางคลิปอะว่า เขามาอ่ะพูดง่ายๆเลยก็คือมาดูถูกความรู้หรือว่าประสบการณ์ที่ผมแชร์ในช่อง ผมไม่ได้เจ็บหรือผมไม่ได้อะไรกับการที่เขาคอมเมนต์ไม่ดี ผมแค่รู้สึกเสียดายแทนเพราะผมไม่รู้เลยว่า บางครั้งในอนาคต อาจจะมีเพื่อนๆในช่องหรืออาจจะมีคอนเทนต์บางคอนเทนต์ในช่องนี้ ที่อาจจะทำให้เขาได้อะไรบางอย่างติดแข้งติดขาไปแล้วไปพัฒนาชีวิตก็ได้ แต่เขาเลือกที่จะทำแบบนั้นและตัดโอกาสตรงนี้ของตัวเองทิ้งไป และผมเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นข้อผิดพลาดของหลายคนเนาะที่ ไม่ยอมที่จะอ่อนน้อมถ่อมตัวต่อความรู้ผมไม่ได้บอกให้อ่อนน้อมถ่อมตัวต่อผมนะ อ่อนน้อมถ่อมตัวต่อความรู้เนาะทุกความรู้เลย นะแค่คุณทำแค่นี้ได้นะชีวิตคุณน่ะจะไปได้ไกลกว่าคนอีก เอาตีว่าคนรุ่นเดียวกันนะสมมติว่าคุณอายุยี่สิบ ยี่สิบห้าก็ได้นะยี่สิบผมรู้สึกว่าตัวเองแก่ไงก็ไม่รู้สมมติคุณอายุยี่สิบห้านะ แล้วคุณมีเพื่อนอายุยี่สิบห้าเท่ากันเนี่ยสิบคน แต่คุณเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตัวต่อความรู้ต่อประสบการณ์ของคนผู้อื่น มากที่สุด คุณจะเป็นคนที่ไปได้ไกลที่สุด เพราะการอ่อนน้อมถ่อมตัวจะนำมาซึ่ง connection นำมาซึ่งโอกาส และนำมาซึ่งความรู้ใหม่ๆเสมอ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เอามาแชร์ประมาณนี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องหนังโป๊แต่อยากแชร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ สำหรับใครเนาะที่อยากเลิกติดหนังโป๊หรือว่าอยากดีท็อกซ์หนังโป๊นะครับ สามวัน เจ็ดวัน สิบห้าวัน หรือกี่วันก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับ ติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยแล้วก็เลิกติดหนังโป๊ไปพร้อมกัน สำหรับวันนี้มีแค่นี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ